กิจวัตรทุกวันของตั๊กเนี่ยต้องดื่มกาแฟในตอนเช้า และแน่นอนที่สุดต้องเป็นกาแฟโชว่าโกลด์ตัวนี้นะคะที่ตั๊กดื่ม ถ้าใครติดตามก็คงจะรู้ว่าดื่มตัวนี้มาประมาณเดือนกว่าแล้วนะคะ ยอมรับเลยว่าติดใจมากเลยนะคะกับกาแฟ freeze dry ที่เขาใช้ไฟเบอร์ครีมของโชว่าโกลด์ซึ่งไม่เหมือนใครเลย ทั้งรสชาติ ความเข้มข้น ความกลมกล่อม หอมละมุนแล้วก็ชงง่ายละลายเร็วด้วยค่ะ และด้วยความที่เขาใช้ไฟเบอร์ครีมจากน้ำมันมะพร้าวแทนครีมเทียมทั่วไป เพราะงั้นก็จะไม่มีไขมันทรานส์นะคะ ไม่มีคอเลสเตอรอล แล้วก็แคลอรี่ต่ำ เรารู้สึกเลยว่ามันเปลี่ยนแปลงนะ ช่วงไหนที่รู้สึกว่าน้ำหนักตัวขึ้นนะ ตัวมันก็จะเบา พุงก็จะยุบลง เหมาะมากเลยกับคนที่ชอบดื่มกาแฟ แต่ก็ยังอยากที่จะมีหุ่นดีดูแลหุ่นไปพร้อมๆกันแบบเนี้ย ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยนะคะ เขาแถมแก้วมงคลแบบเนี้ย เก๋เห็นไหมคะ ชื่อก็เป็นมงคลด้วย สุขดีมีสุขให้หนึ่งใบ เพราะนั้นก็ลองสอบถามกันเข้ามานะคะ อืม โชว่าโก กาแฟดีต้องมีติดบ้านค่ะ